Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนอาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ คุณผู้ฟังครับรายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท DC Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้แหละครับช่องทางในการติดตามรับฟังรายการทำได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งครับผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus คุณผู้ฟังได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วหรือยังครับจะได้เอาไว้ฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot เอาไว้ชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองและรายการทีวี Friday Special ทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับวิธีดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ง่ายมากๆเลยครับคุณผู้ฟังใช้โทรศัพท์ระบบไหนครับถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ประเภท iPhone ทั้งหลายก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเชิญได้เลยนะครับส่วนการติดต่อกับเราโดยตรงย้ำอีกครั้งหนึ่งทำได้2วิธีวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่2ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราคือพิมพ์ตัว A @ sign พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A @ sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเท่านี้ก็สามารถที่จะฝากคำถามฝากประเด็นอยากจะให้เราเล่นประเด็นไหนอยากจะให้เราเชิญใครมาคุยฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินเชิญได้เลยนะครับรายการนี้ทำตามคนขอแล้วก็ง้อคนฟังแบบสุดๆเลยนะครับเชิญได้เลยครับอย่างรายการทีวี Friday Special คุยสบายๆสไตล์2ลุม1โดยมีพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับคืนนี้ 5 ทุ่มตรงทางช่อง Money Channel รีลันรายการทีวี Friday Special เป็นตอนที่ 1 ของ Emperor บริษัทรับสร้างบ้านหรูระดับพรีเมียมนะครับคงเคยได้ยิน Emperor House นะครับล่าสุดเขา rebrand มาเป็น Emperor เฉยๆมาติดตามดูเส้นทางของผู้บริหารแล้วก็ผู้ก่อตั้ง Emperor นะครับคุณสุรชัยกึ่งหกิจนะครับอะไรคือจุดเปลี่ยนจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมาเป็นธุรกิจสร้างบ้านหรูไฮไลท์คืออะไรคือความสำคัญในการสร้างแบรนด์นะครับบรรดาท่านนักธุรกิจผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจเรื่องการสร้างแบรนด์ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับคืนนี้ 5 ทุ่มตรงทางช่อง Money Channel รายการทีวี Friday Special รีลันตอนที่ 1 ของ Emperor House นะครับบริษัทรับสร้างบ้านหรูระดับพรีเมียมตอนที่ 1 โดยมีพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์จากไทยเลนนาคาและผมยุทธนาเป็นผู้ดำเนินรายการติดตามกันให้ได้นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนสนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวงกว่า 23 ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจมอบโอกาสรับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีในระยะยาวกองทุนบัวหลวง 026746488 แล้วกด 8 นะครับ คุณผู้ฟังครับทางบลจ.บัวหลวงนะครับฝากถึงเรื่องของการลงทุนที่น่าสนใจแต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอแสดงความยินดีกับบลจ.บัวหลวงด้วยนะครับบลจ.บัวหลวงคว้า 2 รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปี 2558 Money and Banking Award 2015 ของวารสารการเงินธนาคารนะครับได้แก่กลุ่มกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพตราสารทุนและกลุ่มกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหุ้นประมาณ 70% สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 แล้วกด 8 นะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ 1333 หรือติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศเชิญได้เลยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้ที่ถือหน่วยลงทุนของกองทุนต่อไปนี้นะครับกองทุนบัวหลวงจ่ายปันผล T-Fund T-Logis แล้วก็ Futures PF ประจำไตรมาส 3/58 นะครับในวันที่ 14 ธันวาคมนี้โดยคุณสุทธิพงษ์ภูพันธ์ประเสริฐรองกรรมการผู้จัดการกลุ่ม Real Estate and Infrastructure Investment บลจ.บัวหลวงนะครับเปิดเผยว่าทางกองทุนบัวหลวงพร้อมจ่ายเงินปันผลสำหรับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ทั้ง 3 กองนะครับโดยทางกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ไทคอนหรือว่า T-Fund จ่ายเงินปันผลในอัตราหน่วยลงทุนละ 16 สตางค์นะครับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ T-Park Logistics หรือว่า T-Logis ประกาศจ่ายเงินปันผลในอัตรา หน่วยละ 20 สตางค์โดยกองทุน T-Fund แล้วก็ T-Logis นะครับจะปิดสมุดจดทะเบียนในวันที่ 30 พฤศจิกายนและกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ 14 ธันวาคมนะครับส่วนอีกกองนึงครับคือกองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Future Park หรือว่า Futures PF ประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับที่หน่วยลงทุนละ 0.302 บาทนะครับโดย Future PF เนี่ยจะปิดสมุดจดทะเบียนในวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็กำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ 14 ธันวาคมนี้สำหรับผู้ที่ถือหน่วยลงทุนทั้ง 3 กองนี้สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่กองทุนบัวหลวง 02 674 6488 แล้วกด 8 หรือ www.bblam.co.th นะครับมาถึงช่วงนี้ครับพี่ตู่ของเราพร้อมแล้วคุณวรวรรณ ธาราภูมิ CEO ของบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับจะมาคุยให้ฟังถึงธีมการลงทุนในปี 2559 ของกองทุนบัวหลวงเป็นตอนที่ 1 นะครับติดตามดูครับว่าอะไรคือธีมการลงทุนในปีหน้าปี 2559 ของกองทุนบัวหลวงพี่ตู่ก็พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สาธุค่ะพี่ยุทธ
โอ้ยเปิดธีมการลงทุนปี 2559 ของกองทุนบัวหลวงได้แล้วบ้างหรือยังครับพี่ตู่ครับ
เปิดแล้วค่ะจริงๆพี่เปิดไปแล้วนะแต่ทีเนี้ยวันนี้อยากจะใช้เวลาเนี้ยมาเล่าให้ฟังละเอียดกว่าที่ตอนที่เราเปิด
อ๋อ ครับ
ก่อนอื่นถามพี่ยุทธก่อน
ครับ
พี่ยุทธเคยสงสัยไหมไอ้ศัพท์สามคำนี่มันคืออะไร
สามคำ
เช่น ธีมการลงทุน นโยบายการลงทุน
ครับ
สไตล์การลงทุน มันคืออะไรแล้วมันต่างกันยังไงเคยสงสัยบ้างไหมคะ
พี่ตู่ครับเอาตรงๆเลยนะพี่คือผมฟังดูแล้วเนี่ยเบื้องต้นที่ฟังนะผมแยกไม่ออกพี่
คนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น
อะไรนโยบายลงทุนสไตล์ลงทุนหรือธีมการลงทุนเนี่ยบางครั้งผมยังเรียกว่ามันเหมือนกันเลยอ่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเหมือนใช่ไหมครับพี่ตู่
เหมือนกับคำที่เราบอกว่าในการวางแผนกลยุทธ์นั้นเราต้องมีวิสัยทัศน์
อ่า
พันธกิจ
อ่า
นะฮะค่านิยม
อ่า
แล้วก็ออกมาเป็นแผนกลยุทธ์แผน action
อ่า
เป้าหมายมีคนอะไรมันคืออะไรศัพท์อะไรเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ย
อ่า สับแสงมันเยอะ
แล้วเดี๋ยวพี่ขอเล่าให้ฟัง
ครับ
นโยบายการลงทุนเนี่ยนะ
อ่า
สามคำเรามาจากตัวแรกก่อนตัวหลักใหญ่
ครับ
นโยบายการลงทุนเนี่ยเป็นพื้นฐานหลักหรือเป็นแนวทางที่จะใช้บริหารกองทุน
อืม
ซึ่งอย่างเรากำหนดกันว่าการลงทุนในกองทุนนั้นเนี่ยเราจะมุ่งเน้นน้ำหนักหลักไปที่กิจการที่มีปันผล
อืม
มีบรรษัทภิบาลที่ดี
อ่า
เป็นกิจการที่ให้ความสำคัญในเรื่อง ESG Environment
อ่า อืม
นะฮะ Social Responsibility แล้ว Good Governance แล้วก็
อ่า
Anti Corruption อะไรพวกนี้
ครับ
นะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือกองทุนรวมบางกองของเราเนี่ยก็กำหนดนโยบายให้ลงทุนเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรม
อืม
เช่นกองทุนนี้นโยบายเป็น sector fund นะ
อ่า
ลงเฉพาะกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เท่านั้นเป็นต้น ถ้าจะให้เข้ากับสมัยปัจจุบันก็บอกว่านโยบายการลงทุนก็คือโครงสร้างพื้นฐานของการบริหารกองทุนนั่นเอง
อ๋อนโยบายการลงทุนก็คือโครงสร้างพื้นฐานของการบริหารกองทุนนั่นเองใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ใช่ ใช่
ผม
พูดมาตรงนี้แล้วก็
เริ่มแยกออกแล้วเริ่มแยกออกแล้ว
ฟังดูก็เข้าใจหน่อยเริ่มแยกออกแต่ใช้ซึ้งมากขึ้น
อ่า ครับ
ที่ขอเปรียบเทียบกับร้านเสื้อผ้า
เออเออเออ
เกี่ยวไหมเนี่ย
เปรียบเทียบเป็นร้านเสื้อผ้าอ่ะเปรียบยังไงพี่ตู่
อันนี้ขอก่อนว่าท่านที่ร่ำเรียนมาทางด้านการลงทุนโดยตรงอย่าตำหนิพี่
ครับ
นะที่ต้องการที่จะอธิบายโดยไม่อิงหลักวิชาการแต่อิงกับชีวิตจริงเพื่อคนทั่วไปเข้าใจง่าย
<chuckles> จะได้เข้าใจง่ายๆ
ถ้าเปรียบนโยบายการลงทุนกับร้านเสื้อผ้าเนี่ยนะอย่างร้านหนึ่งอาจจะมีนโยบายว่าเน้นใช้ผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าลินินใยธรรมชาติผ้าทอคุณภาพเป็นต้น
อ่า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 
ในขณะที่อีกร้านหนึ่งอาจจะมีนโยบายเน้นไปที่ผ้าลูกไม้ผ้าออร์แกนซ่านำเข้าจากสวิสอิตาลีฝรั่งเศสอย่างนี้เป็นต้น
อืม เอออย่างนี้พูดอย่างนี้ผมพอแยกออกนะพี่ตู่นะ
ทีนี้ไปที่สไตล์การลงทุน
ครับ
นะทีนี้พักนโยบายไว้ก่อนละ
อ่า
เราพอเข้าใจแล้วสไตล์การลงทุนแล้วมันคืออะไรล่ะมันต่างกับนโยบายยังไง
อืมอืมอืม
สไตล์การลงทุนคือความถนัดในการบริหารกองทุน
อืมอืมอืม
เรียกว่าวงสวิงที่ชำนาญของแต่ละค่ายก็ได้
<chuckles> เปรียบเป็นกอล์ฟเลยนะพี่นะเป็นวงสวิง
จะกอล์ฟจะอะไรหรือเทนนิสหรือสนุกก็ได้ไพ่ยังได้เลย
แล้วถ้าเปรียบเป็นร้านเสื้อผ้าแบบเมื่อกี้นี่ล่ะเปรียบได้ไหมพี่
ได้อย่างเราบอกว่าสไตล์นะร้านแรกเนี่ยหรือดีไซเนอร์คนนี้มีสไตล์ออกแบบตัดเย็บแบบเรียบง่ายไม่ติดอะไรฟู่ฟ้าเน้น cutting เพื่อโชว์ความงามของเนื้อผ้าไหม
อืม อืม
ในรูปแบบที่เรียบโก้
อ่า
พอจะเข้าวงการแฟชั่นได้นะคุยอย่างนี้
<chuckles>
ในขณะอีกร้านหนึ่งเนี่ยที่เขาชำนาญเรื่องลูกไม้กรุยกรายเนี่ยนะเขาบอกเขามีสไตล์การตัดเย็บอันเนี้ย
ครับ อ่า
ให้หรูหราบนเนื้อผ้าออร์แกนซ่าได้งดงามเหนือใคร
อ๋อเออๆๆ
นั่นคือสไตล์เขาร้านแรกก็บอกสไตล์เขาเขาไม่ถนัดในเรื่องลูกไม้
อา
เขาถนัดในเรื่องผ้าใยธรรมชาติผ้าไหมผ้าฝ้าย
ครับ
แต่เอา cutting เรียบเนียบโก้หรู
อานะถ้านี่ถ้าเปรียบเทียบสไตล์การลงทุนเป็นร้านเสื้อผ้านะครับแล้วสไตล์การลงทุนของค่ายกองทุนบัวหลวงเนี่ยคือสไตล์ไหนล่ะครับพี่ตู่ครับ
เราเป็นค่ายที่เน้น value กับ long term investing ค่ะ
อืม
คือเดิมเนี่ยเราใช้คำว่า active ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่ากต.เขาบอกให้ใช้คำว่าไม่ active ก็ passive
อาๆ <chuckles> ใช่
นะทีนี้ท่านประธานของเราเองคุณเชิดชูเนี่ยนะฮะคุณเชิดชูโสภณพนิชเนี่ยท่านเป็นประธานตั้งแต่พี่เข้าบริษัทนี้เลยอ่ะ
ๆครับ ครับ
15 ปีเหมือนกันนะฮะท่านบอกว่าคำว่า active เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องตรงนะ
อืม
ใช้คำในตัวที่เราเป็นตรงๆไปเลยนะบอกก็คือเราเป็น value
อืมเน้นคุณค่า
เน้นคุณค่าของสิ่งที่เราลงทุน
อืม
ส่วน active บอกคนฟังถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจจริงๆเขาอาจจะบอกว่าอ๋อไอ้นี่ซื้อขายขาย
อาๆๆอาจทำให้ถูกเข้าใจผิดได้
นั่นเราก็เปลี่ยนเป็น ใช่ เป็น value กับเป็น long term investing คือเราเน้นหาสิ่งที่จะลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทนที่ดีคุ้มค่า
อืม
ในระยะยาว
คือคำว่า value เนี่ยมุมมองส่วนตัวผมว่ามันชัดมากเลยนะพี่ตู่นะ
ใช่ค่ะอันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานมากที่ช่วยชี้ทางให้เรา
อ่า ดังนั้นสไตล์การลงทุนของค่ายกองทุนบัวหลวงก็คือเป็นค่ายที่เน้น value กับ long term investing นะครับพี่ตู่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสไตล์การลงทุนและทีนี้มาถึงอีกคำหนึ่งเมื่อกี้นโยบายการลงทุนไปแล้วสไตล์การลงทุนก็ไปแล้วแล้วอะไรล่ะครับคือธีมการลงทุนของกองทุนบัวหลวงล่ะครับพี่ตู่
อ่า อืม ธีมเนี่ยนะคะต้องบอกว่าธีมการลงทุนทั่วไปเนี่ยคือค่ายต่างๆส่วนใหญ่เขาไม่ใช้กันมีของเราใช้
อืม
ในเมืองไทยที่ยังไม่เห็นใครใช้นอกจากเรา
ครับ
นะฮะเขาอาจจะมีแต่เขาไม่พูดพี่ไม่รู้
อ่า
คือการที่เราแสวงหาเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งจะมีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อการลงทุนในวันนี้
ครับ
ลงวันนี้เพื่อไปรองรับอนาคตในวันหน้า
อ่า
เมื่อเทรนด์นั้นเริ่มมีผลเมื่อเทียบกับร้านเสื้อผ้าเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
แต่อธิบายได้ง่ายขึ้น
อืม
ซึ่งก่อนจะไปอธิบายอันนี้พี่ขอให้เข้าใจคำว่า fad กับแฟชั่น
อืม
fad F A D
ครับ
แฟชั่นไม่ต้องสะกดนี่เข้าใจกันนะฮะ
อ่า
fad คืออะไร fad คือความนิยมที่มาแรงไปไว
อ๋อ
นะฮะมาแรงมาไวไปไวในขณะที่แฟชั่นคือสิ่งที่อยู่กับเราไปได้นาน
อ๋อ นี่คือความแตกต่างระหว่าง fad กับแฟชั่น fad ก็คือความนิยมที่มาแรงมาไวแต่ก็ไปไวด้วย
ใช่
ในขณะที่แฟชั่นก็คือสิ่งที่อยู่กับเราไปได้นานๆใช่ไหมครับ
ใช่
อาๆเออ
ตัวอย่างของ fad นะ ถ้าไม่เทียบกับวงการแฟชั่นเอาเทียบวงการโซเชียลมีเดีย
กรณีไหนดีพี่
เอาน้ำแข็งอ่ะเขาเรียกอะไร bucket อะไรก็ไม่รู้นะใส่ถังคือ
อ๋อ
bucket เนี่ยเท
อา
ราดหัวแล้วก็ท้าทายทำนั่นทำนี่กัน
อา
ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำกันไปทำไม ทำไปได้ยังไงหวัดกินตายเลย
อา อาๆ
หรือการทำ planking
อานอนท่าต่างๆแล้วก็ถ่ายใช่ไหม
นึกออกไหม แล้วเอามาโชว์กันโอ้ยมาแรงหือเฮอ
อา อา
มาไวแป๊บเดียวหายหมดเลย
นี่คือ fad อา
ใช่หากธีมการลงทุนของเราไปมุ่งเน้นสิ่งที่เป็นแฟตมาแรงมาไวไปไว
อืม
เราก็ต้องซื้อขายวิ่งเข้าวิ่งออกในระยะสั้น
อาๆๆ
ซึ่งไม่มีผลดีต่อพอร์ตกองทุนแต่โบรกเกอร์จะชอบเพราะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะจากการซื้อขายขาย
ใช่ ซื้อขายบ่อยๆค่าคอมก็ได้เยอะสิครับ
ใช่แล้วที่สำคัญจะออกทันไหม
อันนั่นน่ะสิ
เพราะขนาดของเราใหญ่
เออ
fad ที่พี่เห็นเนี่ยคือพลังงานทางเลือก
ครับ
บางตัวเนี่ยเป็น fad คือมาไวไปไว
อา
ราคาขึ้นไปอยู่บนยอดดอยไวพอแมงเม่าขึ้นไปติดมันก็หายวับไปกับตา
<chuckles> อา
ธีมการลงทุนที่ดีจึงควรที่จะเป็นทิศทางที่จะมีผลระยะยาวต่อพอร์ตลงทุน
อืม
เป็นเรื่องของที่สอดคล้อง megatrend ต่างๆที่จะเกิดขึ้น
ผมจำได้ว่า
ที่จะมาแรงและมาแน่
ผมจำได้ว่าคำว่า Mega Trend ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่อง
อืม
Urbanization ก็เป็นค่ายบัวหลวงนี่แหละน่าจะเป็นค่ายแรกๆเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ที่เล่นธีมแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่ตู่
ใช่เราเห็นแบบนี้เราเล่นธีมแบบนี้โดยเราบอกให้คนรู้ล่วงหน้า
อา
นะฮะแล้วก็ ธีมนั้นเนี่ยนะคะจะต้องส่งผลต่อการลงทุนอย่างมีนัยสำคัญไม่ใช่ส่งวันนี้จำไว้เลยนะคะมักไม่ค่อยส่งผลทันทีในปีนี้เพราะส่วนใหญ่ต้องใช้เวลา
อืม
2-3 ปีขึ้นไปที่จะเริ่มเห็นผล
อ๋อเออๆๆๆๆ
นะแต่ถ้ารีรอหรือมองไม่เห็น
อืม
รอให้มันฮือขึ้นมาก่อนแล้วกระโดดเข้าไปลงทุนตอนที่มันฮิตติดลมบนแล้วเราก็ต้องซื้อแพงใช่ไหมล่ะ
ใช่ไปรอซื้อตอนนั้นแล้วก็ซื้อแพงอะสิ <chuckles>
ใช่ซื้อแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราประกาศธีมการลงทุนไปก่อนเนี่ยเราตั้งใจอะไรไว้
อืม อืม
เราไม่ได้ตั้งใจบอกว่าเฮ้ยรอให้คนเข้ามาซื้อไม่ใช่ เราตั้งใจให้ผู้อยากจะลงทุนเนี่ยได้รู้ว่าเรามองเห็นอนาคตเป็นอย่างไร
อืมๆอือๆๆๆ
ถ้าเขาเข้าใจและเห็นด้วย
อา
รวมทั้งชอบนโยบายลงทุนกับสไตล์หรือวงสวิงของเรา
<chuckles>
เขาก็เหมาะที่จะเดินทางไปกับเราตลอดเส้นทางลงทุน
เออบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุนไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะใช่
<chuckles> จำได้
ก็คือต้องบอกให้รู้กันก่อนว่าเราเป็นอย่างนี้นะเหมือนคนจะแต่งงานกันเนี่ยก็ต้องให้รู้สิว่าเราชอบนอนด้านขวานะ
อา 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 อา
เพราะเวลาตะแคงขวาเนี่ยไม่ทับหัวใจ
ใช่ๆๆใช่ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือเราชอบมีตู้เสื้อผ้าอย่างนี้เล็กๆน้อยๆหรืออะไรที่เรามองเห็นเป็นอะไรจะมีผลกระทบเราบอกหมด
อาๆ อา อา
นะฮะ ทีนี้ลองเทียบกับร้านเสื้อผ้ามา
อา
ธีมแล้วมันเทียบกับร้านเสื้อผ้าแบบเดิม
ครับ
เราจะพบว่าวงการแฟชั่นเนี่ยแต่ละปีเขาจะมีเทรนด์ประจำปีใช่ไหม
สีแบบอา
สีรูปแบบ2 ปีที่แล้วสีเขียวฮิต
อา
ปีที่แล้วสีม่วง
<chuckles>
ปีนี้พี่ไม่ได้ตามมันเป็นเรื่องสีอะไรน่าจะเป็นสีคละๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งแต่ละค่ายเนี่ยเขาจะมีเทรนด์ซึ่งเรียกว่าธีมเลยนะแฟชั่นธีมแฟชั่นเทรนด์เนี่ย
อืมๆ อา
ส่วนใหญ่จะมีสำหรับสี่ฤดูกาลของปีนั้นๆ
อา
พวกค่ายดังๆของโลกนะฮะที่อาจจะเป็นธีมเดียวกันหรือต่างกันก็ได้
ครับ อา
เช่นค่ายแรกเลือกสไตล์วินเทจ
อาย้อนยุคหน่อย
อีกค่ายใช้ธีมล้ำยุคเลยกางเกงขาเดียวอีกขาปล่อยโล่ง
อืม อืม
ในขณะที่
<laughs>
อีกค่ายหนึ่งก็อาจจะมีธีมในปีนี้เน้นความเป็นตะวันออกเป็นต้น
แหมธีมขาเดียวอีกขาปล่อยโล่งเนี่ยพี่ตู่จะเอามาลองใส่บ้างไหมครับ
พยายามอยู่ค่ะแต่เห็นแล้วนึกถึงคากิ
<laughs>
<laughs> นะจริงๆเนี่ยอย่างนี้แล้ว
ครับ
ก็ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วธีมในปีนี้
อืม
มันจบไปแล้ว
ครับ
แล้วปีหน้าเปลี่ยน
อา
แล้วคุณทำยังไงกับพอร์ตแล้วคุณเปลี่ยนตลอดหรือเปล่า
เออ
พอปีนึงล้างพอร์ตหมดหรืออะไรอย่างนั้น
ไหนไหนบอกเป็นลงทุนระยะยาวไง อา
จริงๆนะคะธีมการลงทุนที่ดีเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่คงอยู่ได้นานหลายๆปี
อืม
ไม่ใช่มาไวไปไวและจะดีเลิศถ้ามันเป็นอมตะอย่างรูปแบบหลักๆของกระเป๋าชาแนล
อืม อา
หรือว่าไอ้กระเป๋าแพงๆเป็นแสนนะ Hermes หรืออะไรพี่จำไม่ได้ยี่ห้อพวกนี้นะฮะ
Hermes อา
หมายถึงว่ารูปแบบมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
อืม
ดัดแปลงนิดหน่อยนั่นคือธีมมันยังคงอยู่แต่พอปีหน้ามีธีมใหม่แต่ของเดิมยังใช้ได้เพราะมันเป็นแฟชั่นไม่ใช่แฟชั่น
อืม อื ม อา
เนี่ยแหละจริงๆพี่นึกอยู่หลายปีแล้วว่า
ครับ
จะทำให้คนเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร
อืม
เพราะคนจะดูงงๆกับคำสามคำเนี่ย
อ่า
นโยบายสไตล์กับธีม
อา
พอดีไปเปิดทีวีเจอจ้องแฟชั่นเนี่ย
ครับ
ไม่กี่วันมาเนี้ยก็เลยเกิดอาการยูเรกาขึ้นมาเอามาเทียบ
ปิ๊งขึ้นมาทันที
เป็นขึ้นมาทันทีเลยนี่นะคะก็หวังว่าคงจะพอทำให้เข้าใจมากขึ้นบ้าง
อา
ความจริงจะเทียบกับร้านอาหารก็ได้นะแต่กลัวเขียนไปหิวไปมันไม่ค่อยจะดีแน่
ครับ <chuckles> นะฉะนั้นธีมการลงทุนที่ดีจะต้องเป็นเรื่องที่คงอยู่ได้นานหลายๆปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มาไวไปไว
แต่ธีมใหม่แต่ละปีเข้ามาเพื่อต่อยอด
อา แล้วพี่ตู่บอกว่าจะยิ่งดีเลิศเลยถ้ามันเป็นอมตะอย่างรูปแบบหลักๆของกระเป๋า Chanel เนี่ยนะ
ใช่
อันนี้ก็ทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
พี่ตู่ครับยังอยากจะรู้ธีมของการลงทุนปี59ของกองทุนบัวหลวงเพิ่มเติมอยากรู้จังเลยว่าตกลงเนี่ยธีมการลงทุนในปี59ของกองทุนบัวหลวงจะเป็นยังไงเพราะในการ
เราจะประกาศอะไรไปอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมจำได้นะบนเวทีที่มีพี่ตู่แล้วก็ขนาบข้างด้วยชายหนุ่มหล่อๆ 3-4 ท่านน่ะมีพี่วศินทร์มีพี่ปุ้ยตีสิบไม่ใช่
ค่ะ
<chuckles> พี่เหนียว
<laughs>
มี 3-4 ท่านน่ะบนเวทีเห็นบอกว่าสูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัย4ต้องมาขยายให้เราซะหน่อย
เออ ค่ะ สูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัยสี่ไม่ใช่บริการกันเอาเองนะ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นต้องมาคุยให้เราฟังแล้วครับว่าธีมการลงทุนปี 2559 ของกองทุนบัวหลวงที่บอกว่าสูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัย 4 ตกลงแล้วคืออะไรและมันจะสอดคล้องกับธีมหลักๆปีหน้าเป็นธีมไหนยังไงบ้างนะครับพี่ตู่ครับแต่ว่าแหม
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
สัปดาห์นี้เวลาคงไม่พอซะแล้วครับพี่ตู่ครับ
<laughs>
นะสัปดาห์หน้าเป็นต่อนะครับ
แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัยสี่มันคืออะไร
นะ นะครับสัปดาห์หน้าพี่ตู่กลับมาคุยให้ฟังนะครับสัปดาห์นี้รบกวนเท่านี้ก่อนนะครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิ CEO ของบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับในเรื่องธีมการลงทุนในปีหน้าปี 2559 ของกองทุนบัวหลวงแต่ว่ายังไม่จบนะครับมาต่อกันภาค 2 นะครับในสัปดาห์หน้านะครับพี่ตู่จะกลับมาคุยกับเราต่อแต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 ทั้งเสาร์และอาทิตย์เราพบกันที่นี่ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปสัปดาห์หน้าเวลาดีกว่านี้ผมยุทธนาและทีมงานจะกลับมาใหม่สัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน